นิมิตจากดวงใจ ม่านมายาเริ่มเลือนราง แสงสว่างได้รับชัยชนะ รุ่งอรุณผลึกแก้วได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่มีเวลา ไม่มีระยะทาง ที่จะแยกเราออกจากสิ่งอันประเสริฐ ปลดปล่อยจิตใจของคุณ สัมผัสจังหวะของลมหายใจ เชื่อมต่อกับพหุจักรวาล ปลดปล่อยวิญญาณของคุณ ปล่อยวางการถูกครอบงำทั้งหมด สูดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจปล่อยวาง ปัดความกลัวออกไป เข้าใจผู้สร้างภายในของคุณ เป็นจิตรกรแห่งผืนผ้าใบใหม่ของคุณ ในรูปลักษณ์ของพระผู้สร้างหนึ่งเดียว ผู้ไม่มีที่สิ้นสุด ในการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำ ปล่อยให้ความเป็นจริงใหม่ เข้ามาแทนที่ ถึงเวลาแล้ว โอบกอดการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เหนือสเปกตรัมสี ปล่อยให้สีต่างๆปะทะกัน ไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป ความทรงจำหายไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาเข้ามาแทรกแซงจิตใจของเรา ซึ่งเปลี่ยนแปลงเส้นเวลาสำหรับการสร้างทั้งหมด ตอนนี้ความทรงจำของเราได้รับการฟื้นฟู เราระลึกถึงความรักต่อสรรพสัตว์ทั้งหมด รูปร่างสี และขนาดที่แตกต่างกัน การแยกจากกันจะไม่มีอยู่จริง ความสามัคคีจะคงอยู่ ทวงคืนพลังแสงอธิปไตยของคุณ พระเจ้าได้รับชัยชนะ และการเฉลิมฉลองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ปล่อยให้ความมหัศจรรย์ควอนตัมสถิตอยู่ ในดวงตาแห่งจิตใจของคุณ ปล่อยให้แสงสว่าง ภายในพูดความสงบสุขของคุณ ฟังเพลงในนั้น ยิ่งวิสัยทัศน์และหัวใจของคุณปรับตัวเข้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้สัมผัสและรู้สึกมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่อยู่ระหว่างกลาง การปลูกฝัง ความเชื่อนั้นแข็งแกร่ง ในตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว เราเห็นเหนือภาพลวงตาของกำแพงทั้งสี่ และตอนนี้เราสามารถมองเห็นเพื่อใช้เครื่องมือของพระเจ้า เชื่อมโยงหัวใจกับวิสัยทัศน์ ทุกสิ่งที่คุณฝัน จะได้เห็นเพื่อสันติภาพและความรัก ความสามัคคีสำหรับสรรพสัตว์ทั้งหมด ช่วยสร้างโลกที่ใจดี ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ความกตัญญู ความเป็นหนึ่งเดียว ไมค์ฮาริแกน จิสวันเนตแปล